สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Mommykook นะคะ หรือครูกุ๊กไก่นะคะ วันนี้กูจะมีท่ายืดโยคะนะคะ มาฝาก โดยที่เราจะใช้กำแพงนะคะ เป็นตัวช่วยให้เรายืดมากขึ้นค่ะ ทีนี้ถ้าใครตัวตึงมากๆอยู่แล้ว การยืดกับกำแพงนะคะ บางท่าอาจจะทำไม่ได้นะคะ อาจจะต้องให้กล้ามเนื้อเนี่ยยืดหยุ่นพอสมควรก่อนค่ะ แต่ในบางท่าเนี่ยอาจจะทำได้ เดี๋ยวกูจะบอกอีกทีว่าท่าไหนที่จะเหมาะกับคนใหม่นะคะ หรือคนที่กล้ามเนื้อยืดดีอยู่แล้วนะคะ ค่ะ ทีนี้เราใช้กำแพงในการช่วยยืด เพราะเนื่องจากบางทีเราฝึกโยคะคนเดียว ยืดคนเดียว ไม่มีใครมากดเราได้เนี่ย มันก็จะทำให้เรายืดไปได้ไม่ได้เยอะนะคะ หรือการพัฒนาของการยืดเนี่ยน้อยลง ทีนี้พอมีการยืดมีกำแพงมาช่วยเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยยืดไปได้มากขึ้น เหมือนมีคนมาช่วยกดนะคะ ค่ะ เดี๋ยวพร้อมแล้วเราไปเริ่มนะคะ วันนี้มีสามท่านะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูท่าแรกกันก่อนนะ ก่อนอื่นก็คือเตรียมแมทไว้เหมือนเดิมนะคะ Three leg downward facing dog นะคะ ท่านี้จะเหมาะกับคนที่กล้ามเนื้อเนี่ยค่อนข้างยืดดีอยู่แล้วนะคะถ้าเกิดเป็นคนใหม่เนี่ยอาจจะค่อนข้างยาก เพราะว่ามันต้องให้กล้ามเนื้อเนี่ยยืดไปได้ส่วนหนึ่งก่อน แล้วเราใช้กำแพงช่วยค่ะ เดี๋ยวดูท่า three leg downward โดยที่เรายังไม่ได้แตะกับกำแพงนะคะ วางมืออยู่ใต้หัวไหล่ วางเข่าอยู่ใต้สะโพกกระดกปลายเท้า แล้วยกเข่าขึ้นมา จะเป็นท่า downward นะคะ กดส้นเท้าลง พอเป็น three leg นะคะ เราจะยกขาหนึ่งข้างขึ้นมาขาไหนก่อนก็ได้ไม่เป็นไร ยกขึ้นแล้วเปิดสะโพกนะคะ อันนี้เรียกว่า three leg downward facing dog ค่ะ แบบนี้นะคะ อันนี้คือ three leg นะ ค่ะ ลดลง ค่ะ ทีนี้เราจะใช้กำแพงช่วย ให้เรายืดไปได้มากขึ้น ค่ะ เราก็จะเซตท่าเหมือนเมื่อกี้เลย เซตในท่า all four ก่อนนะคะ กระดกปลายเท้านะคะให้ห่างจากกำแพงนิดนึงเนาะ ให้ส้น เดี๋ยวพอเวลาเรายกขึ้นมาส้นเท้าจะต้องติดกำแพงนะคะ หายใจเข้า หายใจออกให้เรากดส้นเท้าค่ะ ชิดกำแพงเลย แตะกำแพงเลยนะคะ ถ้าตำแหน่งไม่ได้ขยับไปข้างหน้า หรือเดินกลับมานิดนึงให้ได้ในท่า downward ก่อน กดหัวไหล่นะคะ กดสะบักลง เอาขาข้างขวาค่ะ ยกขึ้น เห็นไหมคะ กล้ามเนื้อจะต้องมีความยืดหยุ่นพอสมควรเนาะ ถึงจะยกขาขึ้นไปได้นะคะ พอเรายกขึ้นไปแล้วให้เหยียดขาให้ตรง แล้วกดช่วงสะบัก ก้มศีรษะลง ค่ะ ค้างไว้นะ ใครไหว เราจะค่อยๆขยับมือของเรา เข้ามาใกล้ แล้วดันขาให้สูงขึ้น ขยับมือ ใกล้ แล้วดันขาให้สูงขึ้น ขาข้างซ้ายยังคงตึงเหมือนเดิมนะคะ เหยียดให้ตรง ขาขวาตรงเหมือนเดิม ค่อยๆก้มศีรษะลง หายใจลึกๆ ออกยาวๆ ใครไม่ไหว เดินมือเข้ามาไม่ได้ก็อยู่ที่เดิมนะ แต่กดส้นเท้าข้างซ้ายลง ค่ะ เวลาจะวางเท้าลงขยับมือกลับไปข้างหน้า แล้วค่อยๆ ลดเท้าลงมา ชายโพสก่อนค่ะ กด เหยียดแขนนะคะ ค่ะ มาต่อนะคะ ในข้างซ้ายวางมือ ค่ะ ยกเข่า กดส้นเท้า ขยับส้นเท้าให้ใกล้ กำแพงมากที่สุด ยกขาข้างซ้ายขึ้นนะคะ เหยียดขึ้นไป นะคะ กดหัวไหล่ทั้งสองข้างลง ค่ะ ใครไหว สามารถเดินมือเข้ามาได้ โดยที่ขาข้างขวาไม่งอ ค่อยๆเดินเข้ามาเลยค่ะ แล้วก้มศีรษะลง ใครไหวเดินมือเข้ามา ยกขาซ้ายให้สูง กดศีรษะลง ค้างไว้ประมาณสี่ลมหายใจนะคะ พยายามกดหัวไหล่สองข้างให้เสมอและเท่ากัน ค่ะ เวลาจะลดลงให้เดินมือกลับไปข้างหน้า แล้วลดเท้าลงชายโพสค่ะ ก้มศีรษะ ยกตัวขึ้นมานั่งนะคะ ขยับหัวไหล่นิดนึง ค่ะ ต่อไปในท่าที่สองนะคะ ยืดกล้ามเนื้อเชิงกรานหรือว่าผีเสื้อ ให้เราลดตัวลงนอน เสร็จแล้วขยับก้นของเรา ให้ใกล้กับกำแพงมากที่สุดนะคะ ค่ะ ใช้ลำตัวของเราช่วยขยับ ถ้าได้ให้สะโพกเนี่ยติด กำแพงเลย นะขยับดีๆค่ะลดตัวลงนอนนะคะ เอาฝ่าเท้าประกบกัน ดึงเข้ามานะคะ ถ้าไม่ไหวให้ส้นเท้าอยู่ไกล ถ้าไหวขยับลงมานะคะ ให้ใกล้สะโพกมากที่สุด แบบนี้ นะคะ มือ อยู่ที่ต้นขา ด้านในนะคะ ทั้งสองข้าง หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆดันหัวเข่าค่ะ เปิดขาให้กว้าง และให้ช่วงขาเนี่ยค่ะ ติดหรือใกล้ฝาผนังหรือกำแพง อยู่ใกล้กำแพงมากที่สุดนะคะ ค้างไว้ประมาณสี่ลมหายใจนะ ค่ะ ก็จะยืดช่วงเชิงกราน ถ้าได้ดันไปให้สุดเลยค่ะ จนแขนตึง ค่ะ และคลายนะคะ รวบหัวเข่ากลับมา เหยียดขาทั้งสองข้างขึ้นตรงนะคะ ค่ะ ท่านี้ คนใหม่ลองทำได้นะ แต่ถ้าเกิดไม่ไหวอะค่ะ อาจจะขยับสะโพกให้ไกลออกจากกำแพงนิดนึงก็ได้ จนกว่าขาของเราจะตรงนะคะ จากนั้นค่อยๆเปิดขาของเราออกเป็นรูปตัว V ตัว V นะคะ ถ้ากล้ามเนื้อขาด้านในยังไม่ตึง เปิด ค่ะ ให้กว้างขึ้น คนที่กล้ามเนื้อยืดดีพยายามให้สะโพกติดกำแพงนะคะ ค่ะ ถ้าไหวให้กว้างขึ้น หลายคนอาจจะทำได้แค่รูปตัว V นะคะ ก็ตึงแล้วก็ให้ค้างไว้ ค่ะ ใครไหว ค่อยๆลดลงมา ใครไหวค่อยๆลดลงมานะคะ ใครไม่ไหวคลายท่าก่อนได้นะ ค่ะ ค่อยๆคลาย เวลากลับมานะคะ ใช้มือช่วยนิดนึงนะคะ ยกขึ้นมา ค่ะ งอเข่าเข้าหาตัวก่อน กอดเข่านะคะ ทั้งสองข้างเลย เวลาจะยกตัวกลับมานะคะ ให้นอนตะแคงข้างข้างไหนก็ได้ ตะแคงข้างแล้วก็ส่งตัวขึ้นมานะคะ ขึ้นมานั่ง ค่ะ มีสามท่านะคะ ให้ไปยืดลองฝึกดูนะคะ คนใหม่ก็ลองทำได้นะคะ ก็คือเลือกใช้ option ค่ะ คนเก่ายืดดีอยู่แล้ว อยากจะยืดให้มากกว่าเดิมนะคะ ก็ลองไปฝึกดูกับกำแพงนะคะ ถ้าเกิดได้ผลยังไงฝากคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ เจอคลิป เจอกับกุ๊กได้ทุกวันนะคะ ค่ะ บ๊ายบายค่ะ